เวลาเวลาเราอุ้มกระต่ายถ้าขาเขาลอยจากพื้นเขาจะกลัวตก
อืม อีกอย่างนึงก็คือว่ากระต่ายเนี่ย เนื่องจากว่าเขาเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างตื่นเต้นง่ายเวลาเขาตกใจเนี่ยเขาจะสะบัดขาอย่างนี้
ใช่
กระทืบแล้วก็อาจจะทำอันตรายเราได้ไม่ใช่กระทืบคือสะบัดแล้วก็
บาท
บางครั้งเนี่ยสะบัดมากๆเนี่ย หลังเคลื่อนเลยนะถ้าอุ้มไม่ดีนี่เป็นอัมพาตเลย
โอ้
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย น้องๆที่อยากจะอุ้มกระต่ายต้องรู้ก่อนว่าเขาจะอุ้มกันยังไง
อุ๊ย
วิธีอุ้มที่ถูกต้องนะฮะก็จะมีอยู่หลายท่าเหมือนกันนะครับท่าแรกเนี่ยก็คืออ่าคนดีอุ้มซิดูซิว่าถูกไหม อ่าอย่างนี้ก็เกือบเกือบถูกแต่ว่ามือต้องช้อนเข้าไปที่ที่ก้นของเขาอย่างนี้นะฮะเขาจะรู้สึกปลอดภัยอย่างนี้ก็ได้เป็นวิธีอุ้มง่ายๆที่บ้านนะครับคราวนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช่เขาจะดึงหูกระต่ายขึ้นมาแล้วก็ยกกระต่ายขึ้นมาเลยแล้วกระต่ายก็จะนิ่ง
เขาจะชอบดึงหู
ที่นิ่งเพราะอะไรรู้ไหม เจ็บ ไม่กล้าดิ้นพอดิ้นปุ๊บก็ยิ่งเจ็บ
อ้าว
ใช่
คราวนี้พอดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยดึงขึ้นมาแบบอย่างนี้ตึ๊บ เส้นเลือดเส้นประสาทที่อยู่ตรงโคนหูเนี่ย บางทีก็อาจจะเสียหายได้กระต่ายจากหูตั้งๆอาจจะกลายเป็นหูตกเลยหรือบางครั้งเนี่ยหูอาจจะบวมมีเลือดคั่งเพราะว่าเส้นเลือดมันอาจจะฉีกขาดเพราะฉะนั้นการอุ้มกระต่ายเนี่ยต้องต้องระมัดระวัง